จุดเด่นที่แตกต่างของคอลลาเจนตัวนี้ที่ไม่เหมือนคอลลาเจนทั่วไปนะคะ ที่เน้นในเรื่องของความสวยใสขาว เพราะว่ายุคนี้เนี่ยแค่สวยใสขาวอย่างเดียวมันไม่พอแล้วนะคะ มันจะต้องสุขภาพดีด้วยและกินไปแล้วเนี่ยที่สำคัญนะคะทุกคนกินเข้าไป มันจะต้องไม่ส่งผลเสียกับร่างกายของเรา นั่นก็คือทาดา นี่เลยค่ะซาคานะคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นทั้งคอลลาเจนโมเลกุลละเอียดเล็กที่สุดเลยนะคะ และสารสกัดอาหารเสริมผิวอีก 10 ชนิดนะคะ ที่นอกจากช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณของเราแล้วบำรุงข้อเอ็นกระดูก และบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ ให้นุ่มลื่นนะคะ ผิวสวยขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำและช่วยเรื่องสิวแล้วเนี่ย แถมยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราด้วยนะ เห็นกระปุกแบบนี้นั่นเองนะคะ ผลิตนะคะดูนะคะผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% นะคะ ซาคานะคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยจึงเป็นอาหารเสริมผิวที่ปลอดภัยที่สุดและพรีเมียมที่สุดนะคะ เพราะว่าปกติอาหารเสริมเนี่ยโดยเฉพาะคอลลาเจนหรือว่ากลุ่มวิตามินต่างๆ กินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะต้องหยุดพักนะ ไม่สามารถทานต่อเนื่องได้นะคะ เราจะต้องมีการหยุดพักถูกไหมคะ แต่ซาคานะคอลลาเจนตัวนี้เนี่ย คือเรากินไปแล้วไม่ต้องหยุดพักนะคะ สามารถทานต่อเนื่องได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ทานต่อเนื่องทานติดต่อกันได้เลย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องพักตับพักไตของเราสามารถกินต่อเนื่องได้ เพราะว่าซาคานะคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ลงไปถึงตับไตเพื่อให้ตับกับไตของเราเนี่ยทำงานหนักหรือว่าตกค้างนะคะ เพราะว่าสามารถเนี่ย ดูดซึมแล้วก็สลาย นะคะ ได้ทันทีเลย นะคะ ได้หมดร่างกายเอาไปใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจึงปลอดภัยและที่สำคัญนะคะ เราทำมาเพื่อความปลอดภัยนะคะ กับร่างกายให้กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีแต่เสริมอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเสริมอันนี้อันนู้นอันนั้นแล้วไปทำลายด้านอื่นๆ ถูกไหมคะนะเช่นกินเข้าไปแล้วเนี่ยอ่ะผิวสวยนะคะอ่ะอันนู้นนี่ดีสุดท้ายนะคะตับไตพังนะคะ ก็หรือระบบต่างๆของร่างกายทำงานหนักขึ้นเนี่ยอันนี้มันไม่คุ้มเลยนะคะทุกคนค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเสริมหมดเลยนะคะเขาเรียกได้ว่า bring the best from its source นะคะที่เราตั้งใจที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จากแหล่งที่ดีที่สุดของเขานะคะ ให้มารวมอยู่ในนี้เลยซาคานะคอลลาเจนตัวนี้นะคะ และที่สำคัญเราต้องทานตามปริมาณที่ระบุไว้ด้วยนะ ห้ามทานเกินนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ผู้หญิงทุกคนกลับมามั่นใจอีกครั้ง